พี่น้องคะสำหรับแฟนคลับ FC ของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ช่วงนี้อีหลาบ่ค่อยได้ออกงานนะคะบ่ค่อยได้ออกงานนะคะกำลังพักฟื้นตัวให้มีสุขภาพแข็งแรง แต่ด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคะยายสิทธิ์ได้ไปเห็นอีหลาได้โพสต์คลิปเรียวสั้นๆลง Facebook ส่วนตัวเจ้าของ คนที่รอคอยคนที่คิดฮอดคิดถึงสาวน้อยคนนี้ก็คิดฮอดพี่น้องคะอยากเห็นรอยยิ้ม อยากเห็นความน่ารักสดใสของน้องอ๊ะอายสกุณาพรแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องต้องเห็นเด้ ถ้าคนเป็นแฟนคลับ FC จริง ๆ ต้องได้เห็นได้พี่น้องความเคลื่อนไหวของคนที่เราชอบ ของคนที่เรารัก มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่มื้อนี้ไปจังใดมื้อนี้น้องเฮ็ดอีหยังอยู่ต้องรู้พี่น้องคะนี่คือความใส่ใจหรือความรักที่เรามีต่อสกุณาพรพี่น้อง และวันนี้นะคะยายสิทธิ์ได้เห็นน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกมา โพสต์คลิปเรียวพี่น้องคะแล้วเป็นอีหยังที่น่ารักอยากให้พี่น้องได้เบิ่งพอหายคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคะก่อนที่อีหลาจะได้ออกไปหาพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC มาเบิงเล็กๆน้อยๆจากสกุณาพรพี่น้องบอกเลยว่าเห็นแล้วก็ชื่นใจพี่น้องคะมาเบิ่งกันเลยค่ะ
คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้ว เพราะเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังสิงอะติงลิงติงลิงติงลิงจึบจึบจึบ คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน กับโจรเท่านั้นแหละที่มันรักจริง ปลาไม่หมดแล้ว เพราะเธอทอดทิ้ง สุดท้ายยังสิงอะติงลิงติงลิงติงลิงจึบจึบจึบ
นี่ พี่น้องซ้ำนี่ก็เบิงเป็นหยังเห็นซ้ำนี่ก็ดีใจอ่ะพี่น้องเห็นซ้ำนี่ก็ชื่นใจสำหรับแฟนคลับของสกุณาพรนะคะ พี่น้องคะแฟนคลับ FC ของอีหลาน้อยค่ะถ้าเห็นซ้ำนี่แฟนคลับ FC ก็ออกมาคอมเมนต์แบบโอ้โหชื่นใจนะโอ้ยอุยยะตกใจหลานสาวเปลี่ยนไปว่าสันพี่น้อง หน้าสดสวยจังเลยค่ะว่าสันพี่น้องคะโอ้ยอีหลาสุดยอดจ้า สวัสดีคนเก่งหายดีแล้วหรือยังจ้านะคะ เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะลูกพ่อจ๋าเก่งๆนะคะหลานป้าเปลี่ยนไป โอ้ยเนาะป้าก็เลยอยากหัวซ้ำว่าสันพี่น้อง น้องอ๊ะอายพ่อจ๋ามาหายัง ไม่คิดถึงพ่อจ๋าตีว่าสันพี่น้อง ฮ่าฮ่าเฮ็ดหยังล่ะลูกว่าสันพี่น้อง คนเก่งหายดีหรือยังพร้อมจะมาสร้างความสุขให้แม่ๆแล้วหรือยังจ้านะคะ พี่น้อง อันนี้คือ บางคอมเมนต์บางส่วนที่ยายสิได้ออกมาอ่านนะคะ พี่อายรับแอดหน่อย ไปแล้วพี่อายน่ารักมากค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง นี่คือแฟนคลับตัวน้อยที่อยากให้น้องอาอายสกุณาพรรับเป็นเพื่อนนะคะ จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับน้องอาอายสกุณาพรบอกเลยว่าเด็กคนนี้มีอะไรที่แม่ๆหลายคนคิดฮอดคิดถึง เป็นอีหยังที่แบบสร้างสีสันมากๆ สำหรับน้องอาอายสกุณาพรนะคะ อีหล่าบ่ได้ออกงานนะคะ ปล่อยให้ย่านุกับพ่อจ๋าออกงานพี่น้อง ออกงานนำกัน แล้วก็เถียงกันพี่น้อง สองเฒ่าเถียงกัน สำหรับพ่อจ๋ากับย่านุนะ แต่อาอายสกุณาพรบ่ได้ออก บ่ได้ไปทำการแสดงนำพ่อจ๋านะคะ ช่วงนี้ก็มีแต่โมเมนต์พ่อจ๋ากับย่าจ๋านะคะ ที่ออกคู่กัน เพราะว่าเห็นพ่อจ๋ากับย่านุเว้าพี่น้องคะว่าบ่ค่อยได้ออกหน้าเวทีคู่กัน ระหว่างพ่อจ๋ากับย่านุน่ะพี่น้อง แล้วยายสิไปเห็นเพิ่นออกทำการแสดง เพิ่นก็เลยเว้าบอกว่า ปกติแล้วพวกผมสองคนน่ะสิบ่ออกนำกัน เพราะอะไร พ่อจ๋าบอกว่า เพราะบ่ถืกกัน ว่าซั่นพี่น้อง ก็เป็นโมเมนต์น่ารักของพ่อจ๋ากับย่านุไปนะคะ หลังจากที่โมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋านะคะ ที่แม่ๆหลายคนบ่ได้เห็นหลายงานแล้ว เพราะว่าอีหล่าพักผ่อนมานี่ก็สิเกือบ 10 มื้อแล้วเนาะพี่น้อง ค่ะ เป็นอะไรที่คิดฮอดคิดถึงมากๆค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ผู้ใดไปเบิ่งเสียงวิหคอะ ไปเบิ่งไปให้กำลังใจองค์กร ไปให้กำลังใจพ่อจ๋า ไปให้กำลังใจย่านุ แล้วก็แฟนคลับสู่คู่สู่คน อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรค่ะ อีกบ่โดนอีหล่าน้อยของเฮาก็สิได้ออกไปหาพ่อแม่พี่น้อง หาแฟนคลับ FC นะคะ แต่จั่งใดก็ตามซ่างพี่น้อง ถึงแม้ว่าเฮาสิบ่ได้เห็นอีหล่าออกทางด้านหน้าเวที แต่พี่น้องสำหรับคนที่ปั่นวิวเป็นจั่งใดแน่ มาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตเพลงใหม่ล่าสุดของน้องอ๊ะอายสกุณาพรกันสักหน่อยพี่น้องคะ ว่าตอนนี้นะคะ เพลงของอีหล่านะคะ แม้ว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรบ่ได้ออกไปพบปะกับแฟนคลับ FC แม่ๆที่อยู่บ้านก็นอนปั่นวิวเพลงใหม่ล่าสุดของอีหล่าไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดนะคะแม่ๆคะ ปั่นให้ถึง 1 ล้านวิวเร็วๆนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบหรือว่าคนที่ฮักในโตของอีหล่าน้อยน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ยายสิเชื่อมั่นว่าพลังฮักของแม่ๆแฟนคลับ FC ที่มีต่อน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือเหนียวแน่นแฮงค่ะ หลายคนนะคะ ฝากความคิดฮอดคิดถึงหาน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ คิดฮอดแฮงพี่น้องคะ อยากให้อีหล่า อยากไปพ้อหน้า อยากเห็นอีหล่าสร้างรอยยิ้มทางด้านหน้าเวที ยายสิเชื่อมั่นว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรรับรองว่าไม่นานเกินรอพี่น้องคะ อีหล่าน้อยต้องออกไปพบปะแม่ๆแฟนคลับ FC ไป ให้กำลังแรงใจอีหลาน้อย รอพี่น้องคะว่า เมื่อร่างกายหรือสุขภาพของอีหลาพร้อม เชื่อมั่นว่าพ่อจ๋ายานุนะคะ เพิ่นพาอีหลาไปพบปะกับแม่ๆ อย่างแน่นอนนะคะ สำหรับเรื่องราวในมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ออกมาอัปเดต อันยายสิทธิ์นะคะ ได้นำเรื่องราวของอีหลาน้อยนะคะ ออกมาโพสต์หน้าเฟซบุ๊กเจ้าของ เป็นโพสต์ลงไปในคลิปเรียวนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นถึงความน่ารักของอีหลานะคะ พอพี่น้องได้หายคิดฮอดคิดถึงนะคะ เชื่อมั่นว่าแม่ๆ แฟนคลับ FC หลายคนนะคะ ที่ตั้งตารอค่ะ ฝากแม่ๆ แฟนคลับ FC เป็นกำลังแรงใจให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ บ่ว่าอีหลาสิไปทำการแสดงหรือว่าอีหลาอยู่ไสก็ให้แม่ๆ แฟนคลับ FC เป็นกำลังแรงใจให้น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ เชื่อมั่นว่าด้วยพลังรักที่แม่ๆ มีให้กับอ๊ะอาย สกุณาพร คือบ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง คือสุดยอดอยู่แล้วสำหรับแม่ๆ คนที่ฮักและก็หวังดีเมตตาเด็กน้อยผู้นี้พี่น้องคะ เชื่อมั่นว่าความน่ารักสดใสของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร สิครองใจแฟนคลับ FC ไปได้นานแสนนานพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็นำความน่ารักหรือว่านำคลิปเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ออกมาให้แฟนคลับ FC ได้เห็นถึงความน่ารัก พอได้หายคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน เป็นช่วงฟื้นฟูสภาพร่างกายของอีหลานะคะ ฝากแม่ๆ แฟนคลับ FC นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้อีหลาฟ้าวส่วงฟ้าวเซา ให้อีหลาแข็งแรงเร็วๆ นะคะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็มาเว้าเรื่องอีหลาน้อย ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนิดๆ น้อยๆ นะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ